อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
สวัสดีค่ะ ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วมากเลยนะคะ เราเหมือนถูกผลักให้ต้องวิ่งตามความสำเร็จตลอดเวลา
ครับ วิ่งตามชื่อเสียงการยอมรับจากคนอื่น
ใช่ค่ะ แต่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายพวกนี้เนี่ย เราไปเจอบทความสะท้อนใจสั้นๆ ชิ้นหนึ่งค่ะ
อืม
ชื่อว่าคำครูประจำชีวิต ทิศทางวาสนา
ซึ่งเสนอมุมมองที่เอ่อจะเรียกว่าสวนกระแสมากๆก็ได้นะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย
อืม เหมือนเป็นการชวนให้เราหยุดคิดสักนิดนึง แล้วหันกลับมามองหาแกนของตัวเองให้เจอ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของ สาม คำสำคัญจากบทความนี้ ก็คือทิศ ทางแล้วก็วาสนา มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไร
และเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้กับชีวิตยุคนี้ได้ยังไงบ้าง
ในบทความเขาเปิดมาด้วยประโยคที่เป็นหัวใจของเรื่องเลยครับ เขาบอกว่าทิศคือความมุ่งมั่น นั่นก็คือจิตที่เข้มแข็ง ทางคือใจที่ใสซื่อและบริสุทธิ์ คือวาสนาบุญบารมี ทุกชีวิตมีเท่านี้แหละ ที่เป็นของเรา
โอ้โห แค่ประโยคเดียวก็มีอะไรให้เราขบคิดเยอะเลยนะคะ
เยอะมากเลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจคือ บทความนี้กำลังชวนให้เราเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะ
อืม
จากการไปหาสิ่งต่างๆ จากข้างนอก มาเป็นการสำรวจสมบัติที่อยู่ข้างในตัวเราแทน เป็นคำถามพื้นฐานเลยว่า
อืม
ท่ามกลางเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย อะไรล่ะที่เป็นของเราจริง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่คำแรกเลย ทิศ
ๆ ครับ
บทความนี้บอกว่ามันไม่ใช่ทิศเหนือใต้อะไรแบบนั้นนะคะ แต่คือทิศทางของชีวิตที่เกิดจากความมุ่งมั่นและจิตที่เข้มแข็ง แต่ที่อ่านแล้วสะดุดใจมากคือการนิยามคำว่า จิตที่เข้มแข็งนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก เขาไม่ได้บอกว่าคือจิตที่ไม่เคยล้มเหลวเลยนะฮะ แต่เขาบอกว่าจิตที่เข้มแข็งคือจิตที่ล้มแล้วรู้จักลุก ผิดแล้วรู้จักแก้ เจ็บแล้วรู้จักเติบโต
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจมากนะผมว่า
ใช่ครับ มันเหมือนปลดปล่อยเราจากความกลัวความผิดพลาดไปเลย แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ พูดน่ะมันง่าย แต่เวลาเราล้มซ้ำๆจนท้อเนี่ย เราจะสร้างจิตที่ล้มแล้วลุกนี้ขึ้นมาจริง ๆ ได้ยังไง เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือบทความไม่ได้บอกวิธีแบบ หนึ่ง สอง สาม นะ แต่แก่นของมันเนี่ยชี้ไปที่แนวคิดสมัยใหม่ ที่เราเรียกว่า growth mindset เลย
อ๋อ กรอบคิดแบบเติบโต
ใช่ครับ คือการมองว่าความล้มเหลว ไม่ใช่ตราประทับว่าเราไม่ดีพอ แต่เป็นแค่ข้อมูลที่บอกว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม
อืม
จิตที่เข้มแข็งในความหมายนี้เลยไม่ใช่ความแข็งแกร่งแบบหินผา ที่ไม่เคยแตก แต่เป็นความยืดหยุ่นเหมือนต้นไผ่ไม่กว่า ที่มันลู่ไปตามลมแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การกัดฟันสู้ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความล้มเหลวไปเลย
ถูกต้องครับ ให้มันกลายเป็นครูไม่ใช่ผู้พิพากษาเรา และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ บทความเน้นมากว่าทิศเป็นเรื่องภายในล้วนๆเลย
ค่ะ
มันคือเข็มทิศส่วนตัวที่ไม่ควรจะแกว่งไปตามกระแสสังคม หรือความคาดหวังของคนอื่น ในโลกที่มันผันผวนขนาดนี้ การมีหลักยึดข้างในตัวเองจึงสำคัญมาก
เหมือนเป็นการสร้างความมั่นคงจากข้างในออกไปข้างนอก
ใช่ครับ แทนที่จะไปหาเสาหลักจากปัจจัยภายนอก ที่มันพร้อมจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา
ประเด็นเรื่องเข็มทิศภายในนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันทำให้คิดต่อนะคะว่า ต่อให้เรามีเข็มทิศที่ดีที่สุด แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีเดิน หรือเดินด้วยใจที่ขุ่นมัว
มันก็คงไปไม่ถึงไหน
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คงเป็นที่มาของคำต่อไปในบทความคำว่า ทาง
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะทิศคือเป้าหมาย ส่วนทางก็คือกระบวนการที่จะพาเราไปถึงตรงนั้น
อืม
แล้วบทความก็ชี้ให้เห็นว่าคุณภาพของการเดินทางเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ความเร็วอย่างเดียว แต่วัดกันที่คุณภาพของใจที่เราใช้เดินไป
แล้วใจที่ดีเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคุณสมบัติสองอย่าง อย่างแรกคือใจที่ใส่ซื่อ
ครับ
ตอนแรกที่อ่านคำนี้นะคะ ยอมรับเลยว่าแอบคิดไปถึงความอ่อนแอ หรือแบบการตามไม่ทันคนอื่นเหมือนกัน
อืม ผมเข้าใจเลยครับ คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น
แต่บทความตีความใหม่ได้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ความโง่ แต่คือความซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่บิดเบือนความจริง
ใช่เลยครับ มันคือความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง และโลกรอบตัว ไม่หลอกตัวเองว่าดีเกินจริง หรือแย่เกินจริง
แต่ในโลกธุรกิจหรือการทำงานที่มันแข่งขันสูงมากๆ การใส่ซื่อแบบนี้จะทำให้เราเสียเปรียบไหมคะ มันดูเหมือนเปิดช่องให้คนอื่นเอาเปรียบได้ง่าย
นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากครับ ความใส่ซื่อในที่นี้ไม่ใช่การไว้ใจคนอื่นแบบไม่ลืมหูลืมตา
อ๋อค่ะ
แต่มันคือการยึดมั่นในหลักการของตัวเองอย่างซื่อตรง คนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด และก็จะไม่ยอมแลกมันกับผลประโยชน์ระยะสั้น
อืม
ระยะยาวแล้ว สิ่งนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงกว่าการใช้เล่ห์เหลี่ยมเยอะเลยครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ และคุณสมบัติที่สองของใจก็คือ ใจบริสุทธิ์ ซึ่งบทความก็ตีความได้ลึกซึ้งอีกแล้ว
ครับ
คือไม่ได้หมายถึงใจที่ไม่เคยทำผิดเลย แต่เป็นใจที่รู้ผิดชอบชั่วดี แล้วก็พร้อมจะกลับตัวแก้ไข
ถูกต้องครับ มันคือการตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness และความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง
อืม
ถ้ามองภาพรวมนะ ทางในบทความนี้ก็คือการเดินทางด้วยคุณธรรมและความซื่อตรงนั่นเอง
ค่ะ
ผู้เขียนใช้ประโยคที่ทรงพลังมากว่า ผู้ที่เดินด้วยใจใส่ซื่อย่อมไม่หลงทางง่าย
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะเมื่อใจเราตรง เราก็จะไม่วอกแวกไปกับสิ่งยั่วยุ หรือเป้าหมายฉาบฉวย ที่อาจจะพาเราออกนอกทิศที่ตั้งใจไว้แต่แรก
เหมือนกับว่า ทิศคือจุดหมาย ส่วนทางคือคุณภาพของรถและคนขับ ถ้าคนขับมีสติและซื่อตรงกับเส้นทาง ต่อให้เจอทางแยกที่น่าสนใจแค่ไหน
ก็จะไม่หลงออกนอกเส้นทางง่ายๆ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ
โอเคค่ะ พอมีทิศทางที่ชัดเจน เดินบนเส้นทางที่ดีแล้ว ก็มาถึงคำสุดท้ายที่ ดิฉันว่าบทความนี้ตีความได้พลิกความคาดหมายของคนส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับ ตรงนี้คือจุดที่บทความเปลี่ยนจากเรื่องปรัชญามาเป็นเรื่องของการลงมือทำอย่างเต็มตัว
คำว่าวาสนาค่ะ
อืม
ปกติเราได้ยินคำว่าวาสนาจะนึกถึงโชคชะตา บุญเก่าอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
สิ่งที่ฟ้ากำหนดมาให้
ใช่ค่ะ แต่บทความนี้ฟันธงเลยว่า วาสนาไม่ใช่โชค บุญบารมีไม่ใช่เรื่องฟ้ากำหนด แต่ทั้งหมดคือผลจากความคิดและการกระทำของเราเอง
นี่คือการตีความวาสนาในมุมของหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า locus of control เลยนะครับ
Locus of control.
ครับ หรืออำนาจควบคุมในตน คือแนวคิดนี้จะแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่เชื่อว่าชีวิตถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอก
โชคชะตาคนอื่น
ใช่ครับ คนกลุ่มนี้มักจะรู้สึกว่าเป็นเหยื่อของสถานการณ์ แต่บทความนี้กำลังสนับสนุนแนวคิดที่ สอง คือ internal locus of control ที่เชื่อว่าเราคือผู้สร้างชีวิตของตัวเอง
อ๋อ
มันเปลี่ยนจากเรื่องโชคลางมาเป็นเรื่องของการลงมือทำอย่างสิ้นเชิงเลย
น่าสนใจมากค่ะ เท่ากับว่าวาสนาไม่ใช่สิ่งที่รอคอยให้เกิดขึ้น แต่เป็นผลลัพธ์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ทีนี้ถ้าเราเอาทั้งสามคำมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ มันจะออกมาเป็นยังไงคะ
มันจะกลายเป็นเอ่อระบบที่สมบูรณ์ในตัวเองเลยครับ ลองคิดตามนะครับ
ค่ะ
ทิศคือเป้าหมายและความตั้งใจภายในของเรา มันคือ why ของเรา
อืม
ทางคือคุณธรรมและคุณภาพของใจที่เราใช้เดินทาง มันคือ how
ค่ะ
และวาสนาก็คือ what หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านั้น อย่างเป็นเหตุเป็นผล
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยนะคะ มันเหมือนเราได้รับแผนที่และเข็มทิศในการสร้างชีวิตตัวเอง
นั่นคือแก่นสำคัญของบทความนี้เลยครับ คือการทวงคืนอำนาจในการกำหนดชีวิตกลับมาให้ตัวเอง โดยเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดและเป็นของเราอย่างแท้จริง
ก็คือจิตใจและความคิดของเราเอง
ใช่ครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งภายนอกอย่างเงินทอง ชื่อเสียง ที่บทความเรียกว่าทรัพย์สินที่วันหนึ่งก็ต้องทิ้ง
โอเคค่ะ เราคุยกันมาครบทั้งทิศทางและวาสนาแล้ว แล้วทั้งหมดนี้มันนำไปสู่บทสรุปของชีวิตแบบไหนคะ ข้อคิดสุดท้ายที่บทความต้องการจะสื่อจริง ๆ คืออะไร
บทสรุปของมันคือการนำไปสู่การใช้ชีวิตในรูปแบบที่อาจจะต่างจากค่านิยมหลักของสังคมพอสมควรครับ
บทความทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อเรามีสามสิ่งนี้ครบแล้ว ชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องแข่งขัน หรือเอาใจใครอีกต่อไป แต่จะสามารถเดินด้วยความสงบ นิ่งและแน่วแน่
อืม
ฟังดูเหมือนเป็นอุดมคติเลยนะคะ ในโลกจริงที่เราต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอคะที่จะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องแข่งขันกับใคร
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ ผมคิดว่าบทความไม่ได้หมายความว่าให้เราเลิกทำงานหรือปลีกตัวออกจากสังคมนะ แต่กำลังเปลี่ยนสนามแข่งขันของเรา
เปลี่ยนสนามแข่งขัน
ครับ จากเดิมที่แข่งในสนามของคนอื่น ด้วยกฎของคนอื่น มาเป็นการแข่งขันในสนามของตัวเอง
อ๋อ
ก็คือแข่งกับตัวเองในวันวาน เพื่อพัฒนาทิศทางและสร้างวาสนาของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จจึงไม่ได้วัดจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่วัดจากความสงบและความสอดคล้องภายในใจของเราเอง
คือเปลี่ยนตัวชี้วัดความสำเร็จ จากตัวเลขในบัญชีมาเป็นความรู้สึกเติมเต็มจากข้างใน เป็นชีวิตที่ไม่ต้องวิ่งตามใคร แต่เดินไปตามจังหวะของตัวเองอย่างมั่นคง
ถูกต้องครับ และบทความยังไปไกลกว่านั้น ด้วยการเชื่อมโยงคุณค่าภายใน สาม อย่างนี้กับความเชื่อเรื่องสังสารวัฏไปแล้ว ซึ่งไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่ก็ตามนะ มันก็เป็นการให้คุณค่าที่ยั่งยืนและลึกซึ้งที่สุดกับสิ่งที่เป็นนามธรรมเหล่านี้ มันบอกเราว่า สิ่งที่เป็นของเราจริง ๆ ก็คือคุณลักษณะ และผลแห่งการกระทำที่เราสร้างสมไว้
การสนทนาของเราวันนี้ พาเรามาสำรวจ สาม คำที่คุ้นเคยในมุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเหมือนเป็นการชวนให้เรากลับมาค้นหาความมั่งคั่งที่แท้จริงจากภายในตัวเราเอง
ครับ ความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ความซื่อสัตย์ต่อแก่นแท้ของตัวเอง และผลแห่งการกระทำที่เราสร้างขึ้นมา
ด้วยมือและหัวใจของเราเอง
ใช่ครับ บทความนี้ได้เปรียบเทียบคุณค่าภายในกับสิ่งภายนอก อย่างชัดเจน ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
หากวาสนาเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองผ่านการกระทำของเราแล้ว อะไรคือการกระทำเล็กๆ ที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจเพียงหนึ่งอย่าง ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ในวันนี้ เพื่อสร้างหรือเสริมรากฐานของทิศและทางนั้นให้แข็งแกร่งขึ้น โดยไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็น หรือการยอมรับจากคนอื่นเลย
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น